เฮ้ยเดี๋ยวตายเฮ้ยเฮ้ยตาย
ไอ้นี่ใครวะ
11 เมตร
เอ้ยวัด
มี
วัด
เคลื่อนเมาส์ลง34 องศา
อ๋อยิงเล่น
ตรงนี้มาจริงตรงนี้ของจริง
อันนี้ต้องตีใหม่ต้องตีใหม่
OB OB ครับผม เราหก
ยา
OB
OB OB OB ครับ
เยอะแล้วจ้า
สวัสดีครับ
ครับ
ผมก้องกาเลสครับ
พีซีครับ
เบต้าครับที่เนินหน่อย
ครับผมอารฟิลครับ แล้วตลกไปว่ะกูว่า
ได้อยู่ไปต่อนะฮะเดี๋ยววันนี้เรามาอยู่ในเกม Valorant เดี๋ยวพี่จะให้ทุกคนเนี่ยมาลองตีกอล์ฟกันใน Valorant จริงๆ
What the fuck
เดี๋ยวตีกอล์ฟไม่พาไปหนับกอล์ฟอ่ะพี่
แล้วถ้าผมบอกไม่ได้พวกพี่จะให้ผมเล่นต่อไหมล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเล่น
อ้าวแล้วถามทำไมล่ะ
ใครแพ้เป็นเบนะวันหนึ่ง
ได้ไม่มันอยู่
ศักดิ์ศรีคำคอวะอย่างเงี้ยเมนบิมด้วย
มาโอเคเดี๋ยวไปฟังกติกาก่อนว่าเป็นยังไง
กติกาให้ player MiTH Valorant ทั้ง 4 คนตีกอล์ฟลงหลุมโดยทีมงานจะกำหนดจุดเริ่มต้นและหลุมที่ player จะต้องตีให้ลงโดยใช้ skill ของ agent ที่กำหนดไว้ให้ใครใช้จำนวนครั้งในการตีน้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะส่วนใครที่ใช้จำนวนการตีเยอะที่สุดจะเป็นผู้แพ้แล้วผู้แพ้จะต้องโดนบทลงโทษเพราะนี่คือกอล์ฟ Let's go
เราจะใช้ด่านนี้ฮะหลุมแรกจะเป็นด่าน beach จุดเริ่มตีเนี่ยจะอยู่ตรงนี้ heaven ตรงไหนก็ได้
ไม่พี่เขาเรียกตรงนี้เรียกว่าอะไรพี่เรียก
สะพานสะพานสะพาน
ต้องเรียกสะพานคง
ใช่
เป็นอะไรนะ
แล้วบินมากด ghost บินมาดูอันนี้คือหลุมของเราจะอยู่ตรงนี้ฮะตามมาตามมาหลุมคือห่วงยางตรงนี้เราต้องยิงให้ลงห่วงยาง
พี่อ่ะ
ยิงยังไงอ่ะ
ไม่โอเคได้ไหมพี่
เดี๋ยวพี่ยิงให้ดูก่อนพี่มี line up อยู่
ขอชม
ลงได้
ขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อย
ขอชม
ไอ้ก็ทำอะไรอ่ะ
ไหนดูดิขอดูดิ
ว่าปะวะ
แล้ว
ไอ้เอ้ย
เอาดี
โอ้ยพี่บุ๊กดีพี่บุ๊ก
ถามจริงเหอะ
เฮ้ย
พี่ไปนั่งหาอะไรกันอย่างงี้มานะพี่
โอเคนะโอเคนะแบบนี้นะนี่คือแบบลงหลุมอันนี้ hole in one เลยถ้ายิงทีเดียวถ้าสมมุติเรายิง ไปแล้วมันลงพื้นอ่ะเราก็ยิงต่อจากพื้นได้เลยก็คือลงกรีนถ้าสมมติเรายิงลงพื้นอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าเรายิงลงพื้นอย่างเงี้ยปุ๊บเราก็จะ mark จุดไว้แล้วต่อไปเราก็ยิงจากตรงนี้เลย
โอเคโอเค
อ๋อ
พี่บุ๊ก mark หลุมเลยพี่
เนี่ยเป็นหลุมแล้วเป็นหลุมแล้ว
ไม่เรานับคะแนนปะแบบต้องนับคะแนนปะ
ใช่นับคะแนนคือใครยิงน้อยสุดก็จะได้แต้มเยอะหมายถึงว่าถ้าสมมติแบบใช้จำนวนครั้งน้อยอ่ะ
เพียม
เดี๋ยวพี่จะให้ลอง1 นาทีให้ลองวัดกันก่อนว่ามันจะประมาณไหนจับเวลา
ไปจริงดิน้องเร็วดิใครวะดึงไปเร็วพี่โอ ไปไหนอะ ไปโอไปเป๊ะเป๊ะเป๊ะลงขวาได้ไหม
มาฮะ
เอาก่อน
หมดเวลา1 นาที
เฮ้ยหมดแล้วเหรอ
ใครยิงก่อนใครจะยิงก่อน
ผมเลยผมเลยก็ได้
ฮะครั้งแรกนะครับสำหรับ PTC ครั้งที่1พร้อมไหมพร้อมแล้วยิงได้เลยฮะยิงเลยฮะ อุ้ยยิงมาแล้ว
ไม่ลงไม่ลงแต่ใกล้เคียงอยู่ เฮ้ยหรือว่าลง ไม่ลงวะ
โอ
เค ต่อไปตากระดุม
เอาละ
เอาเลยลงเนี่ยเฮีย
ลูกนี้ชัวร์ตรงเนี้ยตรงนี้มาจริงตรงนี้ของจริง
อันนี้ต้องตีใหม่ต้องตีใหม่
OB ครับผมกระดุมต้องเริ่มจุดเดิมนะรอบสองอ่ะ
ต่อครับผมต่อผมยิง
เอาเลยฮะเอาเลยฮะ
Hole in one
เฮ้ย
เฮ้ย OB ไม่ได้
ยังไม่ OB ไม่ OB
โอ้โหแล้ว
ที่เดียวกับเอ็มเลยอ่ะโอ้โห
แล้วผมยิง
ตรงนี้เลยอ่ะ
ที่เดียวกันเลยเหรอ
ตามผม
เดียวกันเลย
มาไว้มาไว้ต่อไปตาโยตาโยตาโย
ตามผมยิงนะผมยิงนะ
เองเลยเองเลย
เนี่ยมันเด้งงอยิงกัน
เด้งแน่จะยิง
OB ใช่ต่อไปเราจะวนกลับมาจะเป็นการยิงครั้งที่2ก็คือ M ก่อนเหมือนเดิมถ้า M จะลงมาหรือเปล่าโอเคเอาเลย โอ้ยไอ้เหี้ยมาตรงนี้แทนแล้ว
อะไรอ่ะ
มาตรงนี้
เฮ้ยพี่ตา
มันไม่ง่ายว่ะไม่ง่ายว่ะ ไม่ง่ายว่ะ
ต่อไปตาใคร
ตากล้อง
ตากระดุม
โอเคครับ
คลิปนี้ผมว่าต้องทั้ง3 ชั่วโมงนะพี่ผมว่า
มาจะดม
สามต่อมันน่าจะกระโดดไปได้ไม่เป็นไร
เฮ้ยทำไมลงที่เดิมอ่ะ
เฮ้ยไม่เดิม
ลงกีนว่ะ
ลงหัวผมด้วยลงหัวผมด้วย
โอ้ห่วงขวาได้ปะล่ะในหัว
เฮ้ยผม
โอเคยืนไว้ยืนไว้ยืนไว้ต่อไปตากล้องเอาดิกล้องลงเบ้าสองรอบโอ้ยยืนเรื่องอะไรเอ็ม
ไงมันก็เลยอ่ะ
ต้องชิงไว้ต้องชิงลงอ่ะต่อไปเบต้าเบต้า
ผมยิงเลยนะ เอาผมยิงนะยิงนะ
เอ้ยอันนี้กินข้าวไปทำไปได้ป่ะพี่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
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 โอ้โหเกือบ
ยังไงก็ไม่ลงลูกสองไม่มีทาง
พี่ดูเลย
ไม่มีทาง
ต่อไปครั้งที่3พี่ซี่กันเลยฮะ
เฮ้ยพี่เอาดี
ๆเยเบียนเป็นพายา
ดีๆ
พี่ทำอะไรพี่ทำอะไรอ่ะ
เดิม
เรียบร้อยที่เดิมโอเคต่อไปโอเคได้ลงเปล่า
ไอ้ดุมไปโผล่นี่ชัวร์
ไม่ลงไงไม่ลง
ไอ้มันทำยังไงก็ไม่ลง
โอเค ตากล้อง
11 เมตร
เอ้ยวัด มีวัดด้วย
เอาลง34 องศา
ยิงเล่น
ไป
เอาไปไหนแล้วล่ะ
ไปไกลเลยนะ
เอ้ยไปไหนแล้วกล้อง โอ้ย ถือว่าทำเลดีอันนี้ถือว่าทำเลดี
ตรงนี้ทำเลดี
ต่อไปเบต้าเลยเบต้า
ครับจริงเลยนะ
ครั้งที่สามครั้งที่สามเอ้ยลงไอ้เหี้ยเรียบร้อยเบต้าได้ไป3คะแนนนะฮะ
ธรรมดาครับตัวเมนอยู่แล้ว
เขาบอกว่ายิ่งหลายไม้ยิ่งได้คะแนนเยอะ
ไม่ใช่
ไม้น้อยได้คะแนนเยอะโอเคเบต้ารอดไปแล้วต่อไปวนมารอบที่4ครั้งที่4 PC อีกแล้วครับไป
ที่เดิมไม่ได้พี่ที่เดิมไม่ได้
ทำไมยิงไปอย่างงี้
พี่เอ็มทำดีพี่เอ็มโอ้กูเรียกเบรอเลยแล้วกัน
เกมกากเว้ย
ตาผมอยู่ปะ
ใช่
เฮ้ย
โอ้โหนิดเดียวตอนนี้
มุมไปดมดีว่ะ
เข้าใจแล้ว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 
ตากู
ไอ้นั่นกูยิงเด้งแล้วมันออกไปข้างนอกทำไงอ่ะ
ตรงนี้
ผมตอบ
โอ้ย
มุมไปกล้องมุมไปกล้อง
มันต้องเป็นไงวะ
ยากเอ๋ยาก
ใช่เหรอ
พีซียิงไปแล้วครั้งที่5ต่อไปกระดุมลงเปล่าครั้งที่4ครั้งที่5เอ้าโอ้โห
อะไรอะน้อง
กล้องต่อ
ต่อไปตาพีซีครั้งที่6เอ้ยพีซียิงไปแล้วนี่ครั้งที่6
ยิงไปแล้วยิงไปแล้วพี่ยิงไปแล้ว
เอ้ย
โอเคเรียบร้อยครั้งที่6กระดุมไปแล้วต่อไปตาเบต้าครั้งที่6เอ้ยตา
กล้องไปที่ผมต่อ
โอ้โหไปที่เดิมครับ
เอ้ยพวกเบ๊ยิงให้ลงหน่อยพวกเบ๊
โอ้โห
เฮ้ยด้วย
ครับผม
เรียบร้อยพี่เอ้ย
จบแล้วจบแล้ว
เฮ้ยหมดวันแล้วเหรอหมดวันแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้ลงท่ายากด้วย
ท่ายากท่ายาก
ไอ้ครั้งที่11กล้องครั้งที่11ครับ
ก็ผมสุดท้ายผมต้องเอาให้ลงก็ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ ครั้งที่13แล้วไอ้เหี้ยครั้งนี้ ลงก็ได้13โอ้โห13ครั้งสรุปคะแนนนะฮะหลุมแรกเบต้า4นะฮะน้อยสุด
3เบ
3 3กระดุม6แล้วก็ PTC 10แล้วก็ก้องกาเลส13เดี๋ยวเราไปต่อหลุม2กันเลยนะฮะ ด่านนี้โซว่าครับผม มาฮะหลุมที่2เรามาอยู่ในด่านของแอสเซน นี่ฮะจุดยิงตามมาบินตามมาเดี๋ยวพี่พาไปดู นี่ฮะยิงเรายิงจากตรงนี้พื้นที่ตรงนี้ ห้ามเกินบันได
ตรงไหนก็ได้ใช่ไหมพี่แต่ห้ามเกินบันไดถูกไหม
ใช่ใช่ใช่โอเคแล้วมาดูหลุมเห็นแท่นน้ำพุตรงนี้ไหมเนี่ยให้มันปักเงี้ยเนี่ยอันนี้คือโฮ แต่ถ้ายิงติดอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันให้มันแบบว่าให้มันติดอย่างเงี้ย
อ๋อ
ง่าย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 
โอ้ง่ายจริงอันนี้ง่ายจริง
พี่ไม่ได้เลยครับขอดูมุมหน่อย
มาก็เต็มจุดเลย
ดูว่าท่านผู้ชม
พี่อยู่ไหน กลางเลย
โอ้ย
ควง
โอ้เกือบเลย
โอเคนะทุกคนเห็นแล้วนะมาเริ่มกันเลยครั้งแรกใครก่อนเมื่อกี้ PC ไปแล้วเอาคราวนี้เอาเป็นเบต้าดีกว่าเบต้า PC กระดุมแล้วก็ก้องกาเลสเหมือนเดิมเอ้ยใจไม่เดี๋ยวให้วัดมุม1 นาทีเหมือนเดิม
อ๋อได้พี่
อุ้ยเฮียเราอยู่ไหนสัตว์เอาดิ
ของใคร
หมดเวลา
เฮ้ยหมดแล้วเหรอพี่
ยังไม่ถึง1 นาทีเลยพี่
ถึงแล้ว
ไหวไปเปล่า
ถึงแล้ว
เอามาผมเริ่มก่อนใช่ไหม
ใช่เบต้าเริ่มก่อนครับ
นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวตายเฮ้ยตาย
ไอ้นี่ใครวะ
ไม่รู้ว่าไอ้เหี้ยใครวะมันเข้ามาได้ไงวะมาเบต้าพร้อมนะฮะครั้งแรก
ยิงเลย
ครับ
ครับผมยิงนะ
ยิงธนูเฮ้ยอะไรอ่ะ
ติดติดติด OB OB ครับผม
โอ้
ใช่กับพี่เอ็มเหรอ
ของพี่โออินวัน
เฮ้ยพี่เอ็มเอาดี เดี๋ยวมันเริ่มใหม่กับกู
แรงจัง
OB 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 PTC OB
ผมปะ
ไปกระดุม
กระดุมก็ได้
เอา
กล้องมาแล้วเฮ้ยเฮ้ยเลยปะเนี่ย
โอโน
เลย OB
อยู่นิ้ว
เขาผมเอา
เลยตากระดุม
เฮ้ย
โอ้ยโอเคมาอยู่นี่เลยฮะรอบที่สองรอบที่สอง
ผมยิงเลยนะ
ยิงเลยเบต้า
เฮ้ยโอ้ยได้อยู่
ผมต่อ
ไม่ต้องโหยวันหรอกจังหวะเนี้ย
โอบีปะเนี่ย
แล้ว PTC
เฮ้ย
เดี๋ยวผมมีโดนดูให้ครับขยับ
อันนี้เมื่อกี้ลั่นพี่เมื่อกี้ลั่นอันนี้ยิงจริง
มาแล้ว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 ไปไหนอะ
OB เรียบร้อย
เอาไอ้กล้องเบรกจริง
ต่อไปวนกลับมารอบที่สาม
โอ้ยเดี๋ยวผมยังไม่ได้ยิงเลยเฮ้ย
กระดุมไงก็กระดุมไง
ผมยิงไปรอบแรกนะผมยิงไปรอบแรกมันตกตรงนี้แล้วผมต้องยิงรอบสองไม่ใช่เหรออันเนี้ย
เอากรรมการครับ
กรรมการ
ใช่ใช่ใช่
กรรมการครับ
นี่อ่ะ
กรรมการหลอนครับผมตอนนี้เรียบร้อยโอเค
ต่อ
ครับจริงนะ
นี่ดิจะพูดอะไรวะ
โอเคเบต้า3ครับผม
ยังมันง่าย
PTC 3ครับผมต่อไปเดี๋ยวกล้องก็สุดท้าย
หลบเลยครับหลบเลยครับผม mark จุดไว้ครับ
หลบเบสแล้วหน่อยเว้ย
หลบเลยครับหลบเลยครับขอ mark
เบสแล้วหน่อย
มาให้
ไป
เฮ้ยไปไหนอ่ะเฮ้ยไกลเกิน
ผมคนสุดท้ายใช่ไหม
ใช่ต่อไปครั้งที่5ครั้งที่5ของกล้อง
เฮ้ยบอกกูเลยลงไม่ลงกูยืนเริ่มแล้ว
อ๋อโอเคโอเค
ประมาณนี้
เฮ้ยใครเขาโดนไปยักหน้า
ใครเขาโดนล้อกูวะ
ไหนอะไปไหนน่ะ
เฮ้ยกล้องเอาโยเนมเหรอกล้อง
เอาเนมอีกแล้วเหรอ
โยเนม
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยไปเนี่ย
พิซซ่า
จากคนเดิมไป
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
ได้เหรอตรงนั้นอะ
ใช่
หลบหลบเลยหลบหลบทางกูตรงนี้อะ ตรงนี้เหรอ
7
ปึ๊บ
เฮ้ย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 
เฮ้ยได้อยู่ครั้งที่8ต่อไปครั้งที่9ครั้งที่9ลงแล้วเอ้ย
แล้วท่านยิงเลยไปนู่นได้
ไม่ยากเท่าไหร่ไม่ยากเท่าไหร่
กล้องไป9ครับผม9ครั้งฮะหลุมนี้มาสรุปหลุมที่2นะฮะด่าน Ascent PC 3กระดุม2ครับผมก้องกาเล9แล้วก็เบต้า3นะฮะโอเคต่อไปไปต่อหลุมที่3กันเลยฮะ
ตัวอะไรพี่
โซว่าเราจะใช้โซว่ากันต่อรอบนี้ไม่ให้ test นะครับรอบนี้คือ ต้องยิงเลย
ไอ้เหี้ย one night miracle ไว้กูอะ
ไอ้กล้อง one night miracle ส่วนกู one night stand
ชอบเลยดิพี่
มาครับผมหลุมสุดท้ายนะฮะใครจะเป็นเบสประจำวันนี้จุดยิงคือ heaven
ไปตรงไหน
มาลงตรงนี้ครับผม fountain น้ำพุที่ B long นี่นะต้องลงในถ้วยนะอย่างนี้
ลงในถ้วยด้วยเหรอ
เดี๋ยวถ้วยไหนเนี่ยโอ้โห
นี่อย่างเงี้ยโฮ มาเดี๋ยวพี่จะยิงให้ดูก่อนคราวนี้ไม่มีลองนะฮะ
ยืนจ้องเลยยืนจ้องเลยครับพี่แล้วยืนจ้องเลย
อย่างไรอ่ะ
รู้แล้ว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 
เฮ้ยรู้แล้วรู้แล้วอย่างเงี้ยรู้แล้ว
ไม่รู้ด้วยเหรอ
ข้อเดียวหรือสองข้อสองข้อ
เอา
กรรมการครับ
ไอ้เต้นบัง
กรรมการครับ
กรรมการมีคนบังครับ
กรรมการยิงไม่ลงครับกรรมการยิงไม่ลงครับ
เอาเป็นว่าถ้ารอบนี้ไม่ลงนะคราวนี้คือยิงนะกรรมการใบให้แค่นี้แหละ
แล้วห่วง line up ด้วย
ดูฮะ
ไม่ลงติดแต่ไปครับ
กรรมการยิงไม่ลงเลยอะ
ไม่เป็นไรกรรมการลืมสูตร
ขอข้อแรกแรกผมได้ละ
โอเคมาเริ่มรอบแรกกันเลยนะฮะ
ใครคนแรกอะ
PTC มาก่อนแล้วอ่ะ PTC เปิดมาแล้วอ่ะแค่นั้นแหละโอ้โห
เฮ้ยยืนได้ปะ
OB ว่ะ
ยืนไม่ได้หรอ
ยืนไม่ได้ครั้งแรกไปแล้วครับ PTC ยืนไม่ได้ครับจุดแรก
ตามผม ปะ
ก้องกาเลส
ไป
ไป
ทำไมมันดูยาวของคนอื่นจังเลยวะพอนอนสกายกัน
OB
โอ้ไปนู่นเลยไอ้เหี้ย
โอ้โห B ครับผมต่อไปกระดุม
ยินมั่วแล้วยินมั่วแล้ว
นี่กรรมการยิงแบบนี้เลยเมื่อกี้กรรมการยิงแบบนี้เลย
บังไงบังตาย
นี่ชัวร์ลูกเนี้ย
ข้อเดียว
ลงปะไม่ลงหรอ
OB ครับ OB ครับ
ต่อไปตาเบต้าครับผม
ชาร์จเลย
OB
ไกลมากอ่ะพี่
โอเคทุกคน OB หมดเลยครับต่อไปตา PTC เหมือนเดิม
มาร์คให้หน่อยเดี๋ยวใครก็ได้มาร์ค
รอบที่สอง
มาตรงนี้นะ
พีดี
เครียดมาก
เฮ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ย
โอ้ยเฮียเกือบ
เกือบ
ยืนเลยยืนเลยยืนเลย
ยืนตรงนี้เลยครั้งที่สอง PTC มาตรงนี้นะฮะ
ไปเลย
ต่อไปตากล้องครับ
ยืนเลยยืนเลย
OB
เฮ้ยโดนแน่
เอาวะอันนี้ผมยัง ดูไกลจัง
นอกแมป
เรียบร้อย OB
ถ้าใครอายุอ่ะ
ตามผม
ไปดิ
รอบสอง
เฮ้ยเอาทำไมขีดเดียวเองอ่ะอายุ
เรียบร้อย OB
ยากจัง
ไป
เดี๋ยว
เฮ้ย
โอ้โห ตามผมต่อ
เรียบร้อย PTC ยิงไป3ครั้งนะฮะเหลือ3คนแล้วใครเป็นเบ๊เดี๋ยวรอดู
จะใครเนี่ยนี่ตาผมเหรอ
ใช่
ใช่ตาดุม
ตาดุมทั้งสี่ เฮ้ยส่งมา
โอ้ยลงแล้ว
ลงกิน
ตากล้อง
เฮ้ย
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 เลยนะอันนี้เลย
โอ้โหเลยโอบีโอบี
เฮ้ยอยากกินแล้วเพื่อนไม่ต้องเล่นแล้วไอ้เหี้ย
ต่อไปตาเบต้าครับรอบที่4
ไอโยก็ไม่ลงแน่นอน
โอ้โห
โอบีเหมือนกัน
โอบีต่อไปตาดุมตาดุมรอบ5
โอ้ย
เรียบร้อยกระดุม5ครั้งครับผมเหลือกัน2คนแล้วตอนนี้ต่อไปตากล้อง
อุ้ย โอ้กล้องลงแล้วอะเหลือโยนะ
ลงแล้วเหรอ
ยิงมาโย
เราหก
ไอโอบี
บี
โอบีโอบีโอบีครับเปล่าครับลูกนี้เปล่าลูกนี้เปล่าตามผมครับ
ใช่ใช่
ครับ
อันนี้7ปัก
โอ้โห กูไอโยเป็นเบแน่เลยดูทรงละ
เบต้ารอบ8ครับเบต้ารอบ8เบต้ารอบ8
เอาเดี๋ยว
ข้อเดียว
พอเราถึงปะ นี่
ไกลไปโอ้จะดูแรงมากเลยอะ เยอะแล้วท่าน
รอบที่9ยังไงเบต้าได้ไหมเบต้าได้ไหมเบต้ายิงมาโอบีเอา
โอ้ยแย่แล้วแย่แล้ว
กดดันจัด
กดดันไปกดดันไป
これがレクイエムだ。
ผมยิงนะผมยิงนะ
รอบ11รอบ11
โอ้ลูกนี้ลงว่ะ
ลงเหรอ
โอ้โห
กูไม่เป็นหรอกเบ๊อะใครเป็นก็เป็นเลย
เมมจัดเมื่อกี้หน้าเมมจัด
เช็คดีนะมึงโอ้
12ฮะเบต้า12ดีนะวันนี้เทพเจ้าโซว่าไม่อยู่ไม่งั้นนะบอกเลยว่าโฮทุกหลุมโอเคครับผมเราจะเริ่มจากคนที่น้อยที่สุดคนที่น้อยที่สุดคือ กระดุมครับผม13คะแนนนะฮะเอาแล้วเอาแล้วต่อไปคนที่น้อยลงมานะฮะเป็น PTC ครับผม16คะแนน
เหลือเราสองคนละเพื่อน
กูไม่ค่อยลุ้นเลยวะ
ต่อไปเบต้าได้ไป18ครับผม คนสุดท้ายนะที่จะเป็นเบสวันนี้ก็คือก้องการเลสครับ29แต้ม
เยอะจ้า
ต้อง top form เกินเพื่อน
ชีวิตนี้กูเล่นโซว่าไม่ได้หรอวะ
โอเคอันนี้ก็จบไปแล้วนะเดี๋ยวฝากช่องทาง YouTube มิดนิดนึง ก่อนลา
ก็ฝาก YouTube MiTH ด้วยนะครับฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับ
โอเควันนี้นะฮะขอบคุณ ทั้ง4คนมากนะฮะเดี๋ยวไว้เจอกัน ในเกมหน้านะฮะจะมีเกมอะไรมาให้เล่นกันก็ฝากติดตามด้วยนะทุกคนนะไปแล้วฮะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ